ค่ะสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาในข้อ สิบหก นี้นะคะ นักเรียนควรมีความรู้ในเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก การแก้สมการ เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ถึง ศูนย์ ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะคะ ใช้รูปสามเหลี่ยมใดๆ ผลรวมของด้านสองด้านจะมีความยาวมากกว่าด้านที่เหลือ ก็คือถ้า สามบวกห้า มากกว่า A แล้ว A น้อยกว่า แปด ถ้า สามบวกห้า มากกว่า ห้า แล้ว สอง น้อยกว่า A ถ้า ห้า บวก A มากกว่า สาม แล้วลบสอง น้อยกว่า A ดังนั้นจะได้ว่า สอง น้อยกว่า A A น้อยกว่า แปด จะได้ว่า A เนี่ยต้องมากกว่า สอง แล้วก็ A เนี่ยน้อยกว่า แปด นะคะ ดังนั้นเราจะใช้ความรู้ในเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกินหลักหน่วยและศูนย์ค่ะ ดังนั้น A ของเราก็คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการค่ะ ดังนั้น รูปสามเหลี่ยมที่เป็นไปได้จะมีทั้งหมด ห้า รูปค่ะ